ปัญหาต่อไปว่ากรุณาให้ความหมายและคุณค่า ของเวลา ที่แบ่งเป็นชั่วโมงนาทีวินาทีกระทั่งขณะจิต ทั้งในทางภาษาคนและในทางภาษาธรรม จนในที่สุดไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเวลา กรุณาให้ความหมายและคุณค่าของเวลาของสิ่งที่เรียกว่าเวลา ที่จะถือตามหลักธรรมะในพุทธศาสนาก็ตอบว่าเวลามีค่าหรือมีความหมายขึ้นมาได้ ก็สำหรับแต่คน ที่กำลังมีความต้องการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยกิเลสตัณหา ฟังดูให้ดีๆเวลามี เวลาเป็นสิ่งที่มีขึ้นมาได้และมีค่ามีความหมายขึ้นมาได้ มันมีได้แต่คนที่กำลังมีความต้องการอะไรด้วยกิเลสด้วยตัณหามีตัวกูมีของกูทั้งนั้น มีความรู้สึกเป็นตัวกูของกูกำลังต้องการอะไรอยู่ด้วยกิเลสตัณหานี่สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าต้องการอะไรอยู่ด้วยสติปัญญานั้นไม่เกี่ยว แต่ต้องการอะไรอยู่ด้วยกิเลสตัณหาแล้วเวลามีขึ้นมาทันที มีค่ามีความหมายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นทันขึ้นมาทันที ยิ่งต้องการมากเท่าไรไอ้เวลายิ่งมีปัญหามากเท่านั้น ยิ่งต้องการมากเท่าไรจะยิ่งรู้สึกว่าเวลานี้มันช่างช้าเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเวลาหนึ่งวินาทียกตัวอย่างเวลาหนึ่งวินาทีของคนแต่ละคนนั้นมันไม่เท่ากัน มันเท่ากันแต่เวลาของนาฬิกาเท่านั้นเวลาหนึ่งวินาทีนี่มันเท่ากันแต่เวลาของนาฬิกา แต่เวลาวินาทีนี้ในหัวใจของคนแต่ละคนละคนนี่ไม่เท่ากัน บางคนต้องการมากบางคนต้องการน้อยบางคนไม่มีความต้องการเลย ไอ้คนที่มีความต้องการมากเวลาก็มีปัญหามากมีค่ามากช้ามาก ภาษาที่เราพูดกัน ชั่วโมงนาทีวินาทีนี่มันเป็นภาษาชาวบ้านพูด บัญญัติเพื่อเรื่องทางวัตถุ แต่เรื่องทางนามธรรมนั้นไม่มีความหมายอย่างนั้น ยิ่งมีความต้องการในกิเลสตัณหามากยิ่งมีเวลานาน ไม่มี ความต้องการมากก็มีเวลาสั้นไม่ต้องการเลยก็ไม่มีเวลาเลย อย่างพระอริยเจ้าพระอรหันต์ไม่ต้องการอะไรเลยไม่ต้องการอะไรมาเป็นตัวกูของกูเลยท่านไม่มีเวลาเวลาบีบคั้นจิตใจท่านไม่ได้ คน ปุถุชนมีตัวกูของกูจัดต้องการอะไรมากเวลาจึงมีและบีบคั้นหัวใจของเขามาก งั้นเราแก้ได้วิธีเดียวกันอีกอย่าต้องการอะไรด้วยอวิชชาด้วยกิเลสตัณหา ถ้าต้องการจะทำจะพูดจะกินจะใช้ก็ต้องการด้วยสติปัญญาที่รู้ว่าเป็นของธรรมชาติ ยืมออกมา อย่างนี้เวลาก็ไม่ทำอันตรายอะไรแก่เรา สิ่งที่เรียกเวลาจะไม่ย่ำยีหัวใจของเราจะไม่บีบคั้นเราจะไม่ทำอะไรแก่เรา ฉะนั้นเรารีบคืนอะไรอะไรที่เราปล้นของธรรมชาติมาเป็นของเรานั้นให้ธรรมชาติไปเสีย แล้วเวลาก็จะไม่บีบคั้นเรา